ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหนุ่มสิพาพี่พาน้องมาเทศจุฬาเมตรสามสิบเซนติเมตรครับผม ลมดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม มื้อนี้เป็นวันที่สิบสามเนาะ สิบสาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง น่าสิเป็นลมฝนครับผมลองเทสเบิ้งนะครับผมสิผ่านบ่ผ่านครับผม ครับผมบ่เว้าหลายพี่น้องไปชมกันเลย
ไป ใส่ว่าไปน้ำผุน
ใช่ละว่าว
นั่นดีเรา
แม่ซูมบ่เป็นต่อ
มาจากไทย
ถ่ายรูป
ได้ว่าว่าคน
ซูมเป็นบ่
บ่รู้ อยู่พุ่นไทยว่าดวงเขาพิการ
ครับพี่น้องผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ลมบนบ่ค่อยแห้งนะครับ ปล่อยเชือกบ่ได้นะครับ ก็ถือว่าขึ้นสั้นครับพี่น้อง จุฬาเมตรสามสิบครับผม สูตรเปิดช่องคือเพิ่นครับ สนูที่ใส่มันนี่เป็น สนูเมตรสิบเซนครับผม ทุกอย่างบ่าวหนุ่มนี่ ก็เบิ่งจากอาจารย์หลายๆท่านทั้ง YouTube เนาะครับ ลูกชายก็เป็นคนมักวาวครับ แล้วก็ บ่าวหนุ่มเองก็มักคือกันนะครับผมเป็นธรรมดาของ พิถีไทยบ้านอีสานนะครับผมความผูกพันมาตั้งแต่น้อยครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นว่าวจุฬาเมตรสามสิบด้วยครับเด้อครับผม ถือว่าขึ้นสั้นขึ้นนิ่งดีมากครับผม ถือว่าผ่านนะครับ คงอ่ะน่าจะเก็บไว้ให้ลูกชายเล่น ลมหนาวนะครับ ว่า ลมแบบนี้ค่อนข้างเล่นยากครับ มีอีกตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับผม รอชมเด้อพี่น้องเด้อครับผม เอาลงเลยป่ะครับ
ลงเลย
เอาลงเลยเนาะ
อืม
ครับ
อันนี้
ถ่ายไปเรื่อยๆครับ ถ่ายพี่น้องคุณเมืองไปเรื่อยๆครับ
ปวดแขน
โอ้โห ลงได้สวยงามมากครับผม สภาพเบายัง พอใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าผ่านครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามาชมนะครับเด้อนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้ผมบ่าวหนุ่มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับวันนี้บ่าวหนุ่ม และหนุ่มโตลงทงไว้ตีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ